ชีวิตติดครัววันนี้เจก็จะมาแจกสูตรอีกเช่นเคยเลยค่ะ และเมนูวันนี้เจบอกเลยว่าเด็ดเผ็ดแซ่บเวอร์วันนี้เจจะมาเข้าครัวแจกสูตรเมนู ไก่ผัดพริกแห้ง เนื้อไก่ฉ่ำๆรสชาติเผ็ดร้อนหอมกลมกล่อมอย่ารอช้าค่ะ ตามเจมาเข้าครัวกันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกนำต้นหอมผักชีที่ล้างน้ำสะอาดดีแล้วมาหั่นแบ่งให้เป็นท่อนๆ ขนาดเท่าๆกันเตรียมเอาไว้ก่อนเลยนะ จากนั้นเจก็จะเอาเนื้อไก่มาแล้วเอากระดูกออกก่อน เจเลือกส่วนที่ติดหนังติดมันมานะคะทุกคน หรือใครอยากจะกินคลีนเนี่ยก็เอาอกไก่มาทำแทนได้ เฉือนเนื้อให้ทั่วๆ เวลาเอาไปปรุงอาหารเนี่ยน้ำซอสจะได้ซึมเข้าเนื้อ แล้วกัดเข้าไปก็จะได้รสชาติที่เข้มข้น เต็มปากเต็มคำแบบสุด แล้วก็เอามาหั่นให้เป็นชิ้นขนาดพอดีคำ หั่นเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อมานำพริกแห้งมาโขลกลงในครก ให้พอแตกเลยค่ะ ค่อยๆตำนะ เดี๋ยวพริกจะกระเด็นเข้าตาเอาได้ค่ะ จากนั้นเอากระเทียม รากผักชีมาโขลกรวมกัน ตำให้ทุกอย่างเข้ากัน เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน จากนั้นค่ะตั้งกระทะเปิดเตาใช้ไฟอ่อน เติมน้ำมันลงไปค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วก็เอาพริกกระเทียมที่เตรียมไว้ลงไปผัดในกระทะได้เลย ผัดให้สุกจนทั่ว กลิ่นฉุนนิดนึงนะ ระวังจะจามเอาได้ค่ะทุกคน จากนั้นก็นำเนื้อไก่ที่เตรียมไว้ลงไปผัดรวมกันในกระทะได้เลย ผัดคลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากัน ผัดไปเรื่อยๆเลยจ้ะ เมื่อไก่เริ่มสุกเติมน้ำล้างครกลงไป เพิ่มความเข้มข้น ปรุงรสด้วยน้ำปลา ซอสหอยนางรม น้ำตาลปี๊บ หลังจากนั้นก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน กลิ่นความเผ็ดความแซ่บมันหอมยั่วมาก ใส่ต้นหอมผักชีลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ โรยด้วยพริกไทยป่นเพิ่มความแซ่บความหอมเข้าไปอีก รับรองว่าเผ็ดแซ่บกว่าเมนูนี้ก็คงเป็นเจคนเดียวเท่านั้นแล้วค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนูไก่ผัดพริกแห้ง เนื้อไก่นุ่มๆฉ่ำๆผัดกับพริกแห้งซอสเข้มข้น กินกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อย ของอร่อยแบบนี้ไม่บอกต่อไม่ได้จริงๆค่ะ ลองเอาเมนูนี้ไปทำตามกันได้นะคะสำหรับใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติด Cooking และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ